คุณหนาเศรษฐีนี่หนาคนรวยนี่นี่ สุดยอดเลย ขอเสียงคนที่ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่ นั่นไปเสือเลยย่างไปนี่เห็นใบไหนเสือเลยเด้อ เพียงแค่ผ่านเข้าพบเจอกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจ ถือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดข้างใน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายซอยโลกได้บ่ บอกขออย่างหลายดอกน้องขอแค่หัวใจอายนี้ ถ้าหากบอกกล้ายืนยันสิหักแค่น้องก็พอกินดี ผู้หญิงหลาย